สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพเรามาดู การชกของฝ่ายแดงครับเชียงละเวยประเทศกัมพูชา เจ็ดสิบสอง กิโลกรัมฝ่ายน้ำเงินคือเขาเรียกว่าสถานฟ้า สิบสอง พี่น้องครับ ฝ่ายแดงเขาเป็นนักชกจากสายเลือดของกัมพูชาครับเขาอยู่ จังหวัดกำปงธมเรามาดูครับถ้าชื่อชั้นต่างกันมากครับฝ่ายแดงอาจจะเจอ กับสถานฟ้าไม่ได้แต่วันนี้ครับลองดูครับเจออยู่ในศึกกุนกแมครับอยู่ในประเทศกัมพูชาต่ออยู่ในจังหวัดกำปงจามจังหวะนี้ครับสถานฟ้าเป็นไงครับ เชียงละไว ตัดสถานฟ้าเข้าฟ้องกรรมการว่าเชียงละไวเข้า ปัดขาเรามาดูครับยอดมวยจากเมืองไทยครับเจอของจริงเป็นไงครับทิบซ้ายเดี๋ยวลองดูครับกุนกแมกับมวยไทยเป็นยังไงบ้างครับแล้วก็ไอ้ที่ ซีเกมเรื่องมันก็ผ่านไปแล้วครับเรามาดูการชกในการ เขาเรียกว่า สัญจรโคจรของสถานฟ้าจังหวะนี้สถานฟ้าถีบขวาเจอ กระจับแล้วก็กรรมการให้พักก่อนเดี๋ยวมาดูครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับการเขาจัดของประเทศกัมพูชาเขาจัดประจำทุกอาทิตย์เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นนักชกดังๆของประเทศไทยเขาจะเรียกมากครับ บางทีก็เขาจะลองของจริงนะครับหรือว่า แล้วเดี๋ยวดูครับเจ็ดสิบสองกิโลกรัม นี่ครับหมัดสายของฝ่ายแดงกัมพูชาครับเขาชื่อว่าเชือนละเวย จับตาดูเด็กคนนี้ครับเขาศอกดีมากครับ หมัดขวาแล้วก็ตามด้วยแข้งขวา อาจจะ หมัดมานี่อาจจะดีกว่าคุณธีราด้วยนะครับ หุบขวาจังหวะนี้แล้วตามด้วยแข้งขวาสถานฟ้าหมัดฟ้าแล้วจับด้วย บักแข้งขวา บัดชื่นละเวยครับชื่อเขาชื่นละเวยผมก็ขอขออภัยด้วยครับเราเป็นชาวกัมพูชาเราก็อยากบรรยายเป็นภาษาไทยให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังบ้าง เดินมาจากสถานฟ้าสักสองพี่น้องหุบซ้ายจังหวะนี้ชื่นละเวยเขาดึงได้ โตกลับด้วย ขวาครับศอกขวาระวังด้วยนะสถานฟ้าครับสถานฟ้าเดินมาเจอครับหมัดซ้ายสถานฟ้าเดินขู่เลยครับสถานฟ้าแบบเขาเรียกว่าถ้ามวยไทยเขาเรียกว่ามันมันมันแบบ ชื่อชั้นมันแบบโอ้โห ไม่ว่าจะเป็น ไอ้ที่ประสบการณ์อยู่บนสังเวียนอ่ะอาจจะสถานฟ้าเขาเหนือกว่าเหนือความเหนือเยอะเลยครับเพราะว่าเชื่อละเวยเขาเพิ่งจะชกประมาณห้าสิบครั้งเองเดินเข้ามาจากสถานฟ้าเนี่ยครับโอ้โห มวยดูดูแบบสู้มวยไทยไม่ได้นะเราดูกุนกแมเตะซ้ายจากกุนกแมเดินเข้ามาอีกทีหนึ่งจากสถานฟ้าเตะซ้ายจากคนละเวยครับยกที่หนึ่งเชื่อละเวยเตะซ้ายเตะขวาสถานฟ้าคืนแล้วก็ตามด้วยหมัดขวาของเชื่อละเวยศอกซ้ายศอกซ้ายแล้วก็พลดึงพลแล้วก็หุบซ้ายจากสถานฟ้าเชื่อละเวยมาอีกครั้งหนึ่งไม่เป็นไรนะครับอัปคักซ้ายแล้วตามด้วยหมัดขวาตามด้วยแข้งขวาหนึ่งสองสาม มาเดินเข้ามาอีกทีหนึ่งสถานฟ้าเดินมาขู่น้องครับ เชื่อละเวยนี่เป็นรุ่นน้องของสถานฟ้าแน่นอนครับ อายุเพิ่งยี่สิบเองเตะซ้ายสถานฟ้านักชกจากสถานฟ้าน่าจะเป็นบุรีรัมย์ครับหมดยกที่หนึ่งครับหมดยกที่หนึ่ง หมดยกที่หนึ่งเรามาดูครับยกที่สองเทปการบันทึกยังไงผมก็ขออภัยด้วยครับ พี่น้อง อ่า พี่น้องแฟน แฟนมวยจากมวยไทยอ่ะ เอฟ ซี ผม เอฟ ซี มวยไทยผมก็ เอฟ ซี กุนขแมร์ผมด้วยครับฝากด้วยครับผมไม่ได้ไปเปลี่ยนชื่อมวยไทยครับแค่ฝากกุนขแมร์ให้ทั่วโลกได้ดูด้วยครับ เดินมาจากสถานฟ้า สถานฟ้าตามด้วยหมัดขวาแล้วก็ชื่อละไว้ถอยดึงมาเตะขวาตามหมัดซ้ายฮุบซ้ายสถานฟ้าเป็นไงอัปคักของชื่อละไว้เอาฟ้องกรรมการ เราดูครับเราจะพึงจะแบบ เขาเรียกว่า อ่าเขาเรียกว่าจะจะเริ่มครับเริ่มครับเราจะเริ่มให้แบบมันไม่แบบมันแบบ ไม่ไม่เหมือนคนไทยแบบเอาแบบชกแบบ การแต่งตัวแล้วก็ประสบการณ์อ่ะมันมีฝั่งเราก็เพิ่งจะทำเองงั้นก็ผมก็ขออภัยด้วยครับขออภัยด้วยครับยังไงก็ฝากฝากด้วยนะครับน้องใหม่ครับ แข้งขวาของ บากมวยจากกุนขแมครับศอกซ้ายกุนขแมมวยไทยเป็นไงครับประทะของจริงแล้วครับนี่ครับปั่นด้วยสับขวาโอ้โหศอกขวาศอกขวาของชื่นละเวยกุนขแมมวยไทยเป็นยังไงล่ะครับมวยไทยมวยไทยถอยเจอศอกซ้ายกุนขแมศอกขวาเป็นยังไงชื่นละเวยนี่ฮะแทงซ้ายแล้วก็ซ้ายของสถานฟ้าสิสองพี่น้องตามด้วยปัดปัดสับด้วยศอกขวาเอาเจอเจอเจอศอกศอกขวาเหมือนจะหยุดหยุดครับสถานฟ้าเป็นไงโดนนะครับโดนของจริงเอาโดนไม่ได้ครับจับมาได้จังหวะนี้สถานฟ้าดูว่ารูปรูปมวยอาจจะสถานฟ้าดูดีกว่าแต่มาถึงตอนนี้มันแบบ <laughs> มันแบบ จริงหรือไม่จริงมันต้องดูก่อนครับว่ามัดมวยอาจเกิดขึ้นได้ทุกวินาทีครับจับมาจังหวะนี้กรรมการกรรมการเล็กตัวเล็กครับกรรมการครับกรรมการเล็กหน่อยครับ รายการนี้คือเขานิยามมากครับเขาแบบ แบบคนติดตามเยอะมากครับ รายการของทอนครับกัมพูชาใช่ขออภัยครับเป็นภาษากัมพูชา รายการของโทรทัศน์ทอนทีวีครับโทนทีวีของประเทศกัมพูชารายการนี้ประชาชน กัมพูชาให้ความแบบแบบแบบ ว่าจะเป็นรายการที่หนึ่งในประเทศกัมพูชาอาจจะ แบบ top top แบบติดลำดับเลยเหมือนเหมือนมวยไทยเจ็ดสีอ่ะ เหมือนมวยไทยเจ็ดสีมาก่อนก็มีสถานีบายอนตอนนี้ก็อาจจะเป็นทอนนะครับทอนจะดึงมาแล้วก็เตะขวาของเชื้อละเวยเดินเข้าอีกมาบัดแทงขวาบอกนี่ขวัดปัดศอกซ้ายจังหวะนี้สถานฟ้าเป็นไงครับโดนศอกเอาสถานฟ้าเหมือนมึนมึนมึนเขาเขามุมเขามุมจับได้นี่ บัดศอกซ้ายอีกทีนึงอ่ะไงยังไงยังไงยังไงถ้าฝ่ายแดงชนะนี่ดังทะลุเลยนะตอนนี้เดินมาแข้งขวา บอกแสบขวาเอาเอาเอาเมาเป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 ็นไงสถานฟ้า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 เป็นไงโดนศอกขวาของเชือละไว้สถานฟ้าโดนของกุนกแม่ละเตะซ้ายกุนกแม่มวยไทยโดนแล้วมวยไทยตอนนี้โอ้โหยอดมวยจากเมืองไทยแล้วเนี่ยมาเจอแล้วเจอของจริงไหมของจริงไหมครับปัดศอกซ้ายจากเชือละไว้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 จับได้จับได้จับได้ กรรมการแยกก่อนครับยกที่สองครับยกที่สองดูดูต่อไปเราสังเกตดูครับเดินมาแล้วทิ่มขวาสถานฟ้าสถานฟ้าหมัดขวา สงครามยังไม่จบ อย่าไปนับศพทหารครับ เดี๋ยวดูครับ เรามาดูครับยกที่สองเนี่ยจังหวะนี้ครับคือศอกโอ้โหสาวสวยนะครับ ดูครับกองเชียร์ในประเทศกัมพูชาเขาชอบมวยกุนขแมร์โอ้โหดูครับเต็มเลยครับ ขนาด จัดอยู่ต่างจังหวัดด้วยนะ รายการของเทาน่ะเดินมายกที่สามเดินเข้ามาจากสถานฟ้าฮุกซ้ายเป็นยังไงครับยกที่สามเตะขวาเชือไว้ซัดด้วยขวาโหสับแบบปิดตาเลยนะเอาแบบทีเดียวตายเลยครับเอาทีเดียวอยู่เลยเดินเข้ามาจากมวยไทยมวยไทยเป็นไงมวยไทยมวยไทยหมัดซ้ายหมัดซ้ายบาลูกกวนนะครับบัดดีเจอครับเจอเจอศอกซ้ายของชื่อละไวเตะซ้ายของชื่อละไวชื่อละไวกุนขแม่เป็นยังไงหมัดขวาสถานฟ้าสถานฟ้าจับตีซ้ายจังหวะนี้กรรมการแยกไหมครับแยกแล้วครับกรรมการแยกแล้วครับ <coughs> กรรมการนี้เขา เขาเก่งมากครับในประเทศกัมพูชากรรมการตัวนี้ก็เป็นเป็นลำดับที่หนึ่งในกัมพูชาโดนศอกซ้ายจังหวะนี้ครับบวกกันครับเป็นยังไงครับสถานฟ้าแตกยังเลือดมาแล้วครับแตกแล้วครับโอ้โห ศอกซ้ายอันตรายมากครับจังหวะนี้นี่ครับเป็นความผิดพลาดครับหมัดมวยมันเกิดขึ้นได้ทุกวินาทีครับจังหวะนี้เขาต้องจับไพ่แพทย์สนามแพทย์สนามเป็นไงครับกำลังใจสถานฟ้าได้ไหมครับไม่ได้แน่นอนครับโอ้โหเลือดเละเทะแล้วครับกรรมการเป็นไงแพทย์สนามแพทย์สนามแพทย์สนามอันตรายไหมครับอาจจะเลือดเข้าตาได้ไงสถานฟ้าสถานฟ้าจะชกต่อไหมสถานฟ้าสถานฟ้าเลือดมันไหลอีกแล้วครับคงจะกลัวเกิดขึ้นจากสถานฟ้าอันตรายมากครับโดนครับจังหวะนี้ครับบวกด้วยศอกซ้ายครับนี่ดูครับ เป็นอะไรก็เกิดขึ้นได้วัดหมัดมวยประมาทไม่ได้ครับประมาทไม่ได้ครับนี่ครับดูครับนี่ปั่นขวาแล้วก็นี่โดนคืนมาครับจังหวะบวกรอบวกของเชื่อละไว้ครับนี่ครับดันไปบวกเลยครับ บาบาสองแรงบวกโอ้โหนี่ครับเลือดมาเลยครับจบเลยครับสถานฟ้าโดนพลิกบาพลิกพลิกบาศอกซ้ายน็อกไปเลยครับศอกซ้ายกรรมการยุติการชกนี่ครับเขาเรียกว่า อย่างนี้เขาเรียกว่าช็อตโลกครับช็อตโลกครับช็อตโลกครับ ช็อตโลกเลยครับช็อตโลกครับดูว่าสถานฟ้าจะแบบไม่พอใจแต่มันก็ต้องพอใจอยู่แล้วครับนี่ศอกนะครับปั่นด้วยศอกซ้ายครับมันก็อยู่ไม่ได้ครับจังหวะนี้มันจะมัน เพชรสนามเราก็ให้การแบบ ให้ให้เกียรติเขาครับการตัดสินมันคือเหมือนเหมือนเหมือนประเทศผมไปชกในประเทศไทยอ่ะก็เหมือนกันนั่นแหละถ้าฝั่งไทยเขาจะให้ยุติผมก็พวกผมก็ยุติก็เหมือนกันนั่นแหละอันนี้เรามาประเทศกัมพูชามันก็ต้องให้เคารพในการตัดสินหรือก็การ แพทย์สนามมันเป็นคนตัดสินอย่างนั้นก็เราไปดูการประกาศครับเรียกว่าโอ้โหเชื่อนละไว้ครับจบยกสามครับสุดยอดนะครับติดตามคนนี้นะครับฝากรายการวันแชมเปี้ยนแล้วก็ รายการรายการเรียกเขาไปชกด้วยนะครับขอบคุณมากครับขออภัยด้วยครับถ้าเรา พูดภาษาไทยไม่ได้จะชัดเจนและคล่องผมก็ขออภัยด้วยครับเราเป็นคนกัมพูชาเอาคนประกันไปมันเยืนออกในจุยเซียมเนี่ยมวยดับเบิลเอาไทยดังมวยพองไปมันเยืน